ตะวันทับฟ้าขุนเมืองไทย ท่านเกิดปีกุล พุทธนิพพานแล้ว สองร้อยยี่สิบสอง ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนแปด ในเวลาตะวันเที่ยงตรง พระเจ้าโลกนาลวาจึงตั้งชื่อท่านว่าตะวัน ตะวันทับฟ้าสิรินทิลาสิริงามตัว เมื่ออยู่เมืองพลิบพลี เข้าปีพุทธกาล สองร้อยสี่สิบห้า พ่อโลกกาลวาป่วยหนัก พ่อตายวันขึ้นห้าค่ำ เดือนสี่ ปีกุล พุทธกาลเข้า สองร้อยสี่สิบห้า ตะวันขึ้นครองแทนท่านผู้พ่อ นั่นเท่ากับว่าตะวันทับฟ้าขุนเมืองไทยขึ้นครองราชย์ในขณะที่มีอายุเพียง ยี่สิบสาม ปี ลุถึงปี สองร้อยสี่สิบหก กุล สิริงามตัวเทวีคลอดลูกอ่อนผู้ชาย ตู้ขึ้นชื่อให้ว่าเดือนเด่นฟ้า ให้ตัวยานจรโนดีศิษย์ท่านโสณเถระอุตรเถระมาสวดพุทธมนต์เจริญมงคล รัตนกรณียสูตร ปาฐพระสูตรมากมายเพื่อป้องกันเหืองร้าย ห้ามอันตราย เจริญชัยชนะศัตรูตลอด ดินแดนโลกมิเสื่อมสิ้นตลอดโน้น ตะวันทับฟ้าขุนเมืองไทยผู้พ่อ จึงมีอายุห่างจากเดือนเด่นฟ้า ยี่สิบสี่ ปี ท่านครองราชย์ยาวนานถึง ห้าสิบเก้า ปี ตั้งแต่ปีพศสองร้อยสี่สิบห้า ถึงปี สามร้อยสี่ สิริรวมอายุได้ แปดสิบสอง ปี ด้วยการที่พระเจ้าตะวันอธิราชครองราชย์ยาวนานถึง ห้าสิบเก้า ปี เป็นเหตุให้พระเจ้าเดือนเด่นฟ้าขึ้นครองราชย์ต่อจากพระองค์ ในขณะที่ท่านมีอายุมากถึง ห้าสิบแปด ปี หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ระยะเวลาที่พระเจ้าตะวันอธิราชขึ้นครองราชย์นั้น เกือบเท่ากับอายุของพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า คือ ห้าสิบเก้า และ ห้าสิบแปด ปี เดือนเด่นฟ้าหาแม่เมื่อแม่ป่วยมาก เดือนหนึ่ง ตายวันขึ้นสองค่ำ เดือนอ้ายปีพุทธกาล สามร้อยยี่สิบสี่ มีขวบเข้าร้อยปี เมื่อจัดงานผีแม่ที่วังบ้านขนน สวด เทศ มีให้ผีแม่ฟัง มีนางขับกล่อม ฟ้อน รำ กลอง เพลง ให้แม่ดู ฟัง ปีหนึ่ง เดือนเด่นฟ้า ตั้งให้ไทยสวงฟ้า ครองเมืองไทยแทน ปีมะเสง พุทธกาล สามร้อยยี่สิบสี่ เดือนเด่นฟ้า เผาผีแม่งามตัว ที่บ้านขนน ขุนทองเมืองผู้สร้างเรือนยอดทอง เหมทอง นางบุญเรือน ทอผ้าจีวรสบง แสงสายทองทำอาหาร เผาผีแม่ มีเพลง ฟ้อนรำ กลองยาวแห่นำ ธรรมสุนันทเทศนา ภิกขุเดินหน้า ชีพี่น้อง เผาขึ้นห้าค่ำ เดือนหก ปีพุทธกาล สามร้อย ยี่สิบห้า เก็บกระดูกเข้าฐานเจดีย์วัดพลิบพลี เมื่อจัดงานศพแม่แล้ว และให้ไทยสวงฟ้าลูกครองเมืองแทน เดือนเด่นฟ้ามีอายุเข้าแปดสิบ ได้เขียนสอนลูกและถ้วยไทยทั่วไปแล้ว อันว่าคนเป็นคนควรเอ็นดูเมตตากรุณา เอื้อเฟื้อผู้คนอดอยากอาหาร และสัตว์ผู้เมียคนอันตนเอาไปใช้งาน เจ็บป่วยควรคับคอง แม้เมียลูกตนอันมีมา ไม่ข่มขืนเมียลูกผัวคนอื่น อย่าเบียนมนุษย์สัตว์อื่น ความชั่วอย่าใส่ตัว กุศลควรสร้าง อยู่บ้านท่านอย่าดูดาย ปั้นงัวควายให้ลูกต้นเล่น อู่เราเข้าสู่ อู่เราเบ้านอน วันคืนขืนไม่ได้ ให้เร่งหาดีในวันนี้ เดือนเด่นฟ้าสุวรรณภูมิ ผู้สอนธรรมให้รู้ทั่ว ข้อธรรมอันจะสบธรรม อ่านเองเมื่อตรงใจ จงตั้งตรงธรรม เป็นผู้มีธรรมห้าข้อ คือศีลห้า มีไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักสิ่งของ ไม่ผิดลูกผิดเมียเขา ไม่เว้ามุสา ไม่ดื่มเหล้ากระแช่สุราเมลัย หลวงปู่อ่ำอธิบายว่าพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าเป็นขุนไทยอธิราชเจ้าองค์แรกที่สละและออกบวชเป็นภิกขุพุทธกาลสามร้อยยี่สิบหก ในขณะเวลานั้นพระองค์มีอายุแปดสิบปี เดือนเด่นฟ้ามีศรัทธาเข้าหาอุปัชฌายะธรรมสุนันโทเจ้าวัดศรีพุทธาราม อุปสมบทเป็นภิกขุชื่อจันทอัปโร ผู้มีเดือนในฟ้าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกอยู่วัดศรีพุทธารามเมืองไทยนั้น ไทยสวงฟ้าจัดงานฉลองสิบวันกองยาวแห่เข้าวังสวดมนต์เย็นคือเล่นเพลงขุนโลโฮมาดีผู้สร้างเมืองทอง ไทยสวงฟ้าเจ้ากรุงสุวรรณภูมิเดือนเด่นฟ้าพ่อให้ขึ้นครองเมื่อพุทธกาลสามร้อยยี่สิบหกเดือนหกขึ้นสิบห้าค่ำเมื่อปีขานสามร้อยสามสิบสามเป็นอธิราชเจ้าเมื่อปีสามร้อยสามสิบสี่เมียชื่อทองขวัญใจมีลูกน้อยชื่อศรีเมืองทองเมื่อปีมะลงสามร้อยสามสิบห้าเมียคลอดลูกชายชื่อศรีอาทิตย์เจ้าเดือนเด่นเมืองทองไทยให้ฉลองทั้งเมืองไทยพระสวดมนต์มีเพลงเรื่องขุนโลเมืองทองรักหญิง สำหรับวัดศรีพุทธารามเก่านี้ กระเบื้องจานระบุว่าพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าเป็นผู้สร้างและอุปสมบท เดือนเด่นฟ้าอธิราชสุวรรณภูมิเมืองทองเอาอย่างผู้พ่อให้ขุนศึกคุมคนสร้างเรือนหมออู่ไข้ต่อเติมเต็มให้สร้างพระอุโบสถกุฏิสงฆ์อารามพระพุทธรูปธรรมจักรกวางหมอบ ให้นิมนต์ภิกขุธรรมสุนันโททองวนสิทธยานจรโนดีอานันโทเที่ยงฐานิโยโอยานาสโยขุมติสโรเม่นอาสโพผู้เป็นหัวหน้าผูกลูกนิมิตขันธสีมาเดือนสี่ขึ้นสิบห้าค่ำฉลูพุทธกาลสามร้อยยี่สิบเอ็ด ให้ก่อเจดีย์ใส่ธาตุยานจรณะดีให้หาบรมธาตุพระสัมมาสัมพุทธอรหันตสงฆ์บรรจุยอดให้ชื่อวัดศรีพุทธาราม เมืองไทยในตอนเหนือเมืองให้ไทยสวงฟ้าครองเมืองไทยเมื่อพุทธกาลสามร้อยยี่สิบสี่มะเสง หลวงปู่อ่ำท่านเฉลยว่าบริเวณวัดศรีพุทธารามเก่านั้นปัจจุบันนี้ คือสถานีบ้านคูบัวสถานีนี้สร้างบนฐานอิฐเก่าคงเป็นฐานอุโบสถหลังเข้าไปมีฐานอิฐมากมีร่องยาวๆกระเบื้องจานอยู่ในร่องอิฐนั้น คำว่าพระคนไทยว่ามาจากคำว่าวระปาลีโดยเอาวอเป็นพอถ้าเช่นนั้นก็ต้องอ่านว่าพละไม่ใช่พระหลวงปู่อ่ำท่านสรุปว่าคำว่าพระจึงเป็นคำไทยมาแต่โบราณหมายถึงผู้ที่เคารพนับถือเช่นพระสงฆ์พระเจ้าแผ่นดินพระภูมิพระเคราะห์จึงว่าพระเป็นคำไทยทั้งนี้หลวงปู่อ่ำท่านกล่าวว่าเคยลองพูดให้แขกฟังดูแล้วไม่รู้ความหมายและแขกไม่มีใช้จึงว่าเป็นคำไทยแต่ถ้าคนไทยไม่ยอมรับก็ว่าเป็นคำไทยละวะก็แล้วกัน เดือนเด่นฟ้าเป็นภิกขุเริ่มป่วยเดือนอ้ายข้างแรมให้เรียกชุมนุมมีไทยสวงฟ้าทองขวัญใจออกขุนชนะชวกะขุนปกเมืองทองสิริวัฒโธธรรมปาโมกจันทอัมพโลภิกขุวัดศรีพุทธาราม เดือนเด่นฟ้าว่าพ้นเราแล้วพร้อมกันคุ้มเมืองบ้านวัดโรงเรียนโรงหมอขุนศึกขุนเมืองชายหญิงเมื่อศึกษาพร้อมตั้งสู้ศึก ไทยสวงฟ้าฟังพ่อเดือนเล่าต่อเมืองนี้มีต้นขุนอินชื่อเมืองแมนขุนโลลายให้ชื่อเมืองทองขุนทัพไทยทองให้ชื่อสุวรรณภูมิยังเป็นเมืองของคนไทยถึงพวกเราเมืองนี้คงนานทนเมื่อถึงโสนะเล่าว่าเมืองตั้งพันกว่าปีจึงล้างของไทยไฟเฝ้าจงคุ้มครองให้ดีแลเดือนเด่นฟ้าสอนลูกแก้วสอนขุนสองให้เห็นไทยสวงฟ้าเหมือนลูกหลานผิดจงว่ากล่าวเห็นควรเตือนจงเตือนอย่าทิ้งธรรมปาโมกสั่งสอนธรรมะไทยสวงฟ้าฟังพ่อเว้าในวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนอ้ายพุทธกาลเข้าสามร้อยสามสิบหกพ่ออายุเก้าสิบอุปสมบทสิบพรรษาวัดศรีพุทธารามให้เขียนวันขึ้นห้าค่ำเดือนยี่ปีสามร้อยสามสิบหกไทยสวงฟ้าเมื่อเดือนเด่นฟ้าพ่อตายรุ่งเช้าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนยี่เดือนย่ำฟ้าปีพุทธศาสนากาลสามร้อยสามสิบหกไทยสวงฟ้าว่าพ่อเป็นภิกขุอธิราชให้ตั้งเหมทองที่ห้องเห็นเฝ้าด้วยภิกขุในวัดศรีพุทธารามเมื่อตั้งสวดอภิธรรมหนึ่งปีแล้วควรขึ้นชุมไฟเมื่อย้อนกลับไปขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกปีพุทธกาลสองร้อยหกสิบสี่พระโสณเถระใกล้จะนิพพานเพราะอายุได้หนึ่งร้อยสิบปีแล้วจึงเรียกประชุมแล้วเล่าพยากรณ์เมืองไทยถ้าไม่เขียนเรื่องไว้เรื่องจะสูญหายหมดให้เขียนคำเล่าลงแผ่นหินไว้เมื่อพุทธกาลล่วงได้ สองพันห้าร้อย ปีกว่าเดือนเด่นฟ้าไปเกิดเป็นภูมิพลราชากรุงเทพมหานครแล้วแสนไพลไปเกิดเป็นภิกขุชื่อคุณธรรมวงศ์เวทีจะเจอแผ่นหินนี้แล้วอ่านออกเผยเรื่องที่ปิดหาย หนึ่งพันห้าร้อย ปีให้คนรู้แล้วสุวรรณภูมิฟื้นชื่อขึ้นคนรู้ทั่วท่านโสณเถระเล่าเรื่องตลอดตั้งแต่สมัยศรีวิชัยราชพลีไทยทวารวดีสุโขทัยอยุธยากรุงเทพและพระพุทธศาสนาเผยแพร่ออกจากไทยไปสู่คนขาวคนแดงคนมัวคนดำและคนเหลืองเป็นหลักพยากรณ์ว่าไทยรักษาพระพุทธศาสนาอยู่ได้ถึงหมื่นปีในแผ่นจารึกกระเบื้องจานได้กล่าวไว้ถึงการกลับชาติมาเกิดของบุคคลเพียงสองท่านคือเดือนเด่นฟ้าซึ่งในขณะนั้นท่านยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์และมีพระชนมายุเพียงสิบแปดปีส่วนพระเจ้าตะวันอธิราชเจ้า ผู้พ่อซึ่งครองราชย์อยู่ขณะนั้นท่านมีพระชนมายุ สี่สิบสอง ปี และอีกบุคคลหนึ่งซึ่งอยู่ในคำพยากรณ์ของท่านพระโสนะก็คือขุนแสนไพลขุนศึกคู่พระทัยของพระเจ้าตะวันอธิราชเจ้าซึ่งก็ได้กลับชาติมาเกิดเป็นหลวงปู่อ่ำธรรมทัตโต เพื่อการทำภารกิจในการอ่านแผ่นกระเบื้องจาน ดังนั้นหน้าที่ในการอ่านกระเบื้องจานจึงเป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียวซึ่งมักจะพบคำถามอยู่บ่อยๆว่า นอกจากหลวงปู่อ่ำแล้วมีใครอ่านกระเบื้องจานได้อีกไหม คำตอบก็คือเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคล ท่านลงมาทำหน้าที่ตามคำสั่งของพระอรหันต์คือท่านพระโสนะ ดังนั้นบุคคลธรรมดาโดยทั่วไป จึงไม่สามารถทำได้เพราะไม่ใช่หน้าที่ คำถามต่อมาซึ่งมักจะได้ยินอยู่บ่อยครั้งนั่นก็คือแล้วพระเจ้าตะวันอธิราชกลับชาติมาเกิดเป็นใครมีจารึกไว้ในกระเบื้องจานหรือไม่คำตอบก็คือไม่ปรากฏในคำพยากรณ์ของท่านพระโสนะแต่ไม่ใช่ว่าท่านพระโสนะท่านจะไม่ทราบเพราะท่านเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณหากท่านที่เคยติดตามรับชมคลิปมาจะทราบว่าท่านพยากรณ์ อนาคตของท่านพระยานจรณะ ท่านพระธรรมสุนันโทท่านกัจจายโน ตั้งแต่วันแรกที่ท่านเหล่านี้บวชดังนั้นท่านก็ต้องล่วงรู้อนาคตการของพระเจ้าตะวันอธิราชด้วยเพียงแต่ท่านไม่ได้กล่าวถึงเท่านั้นซึ่งนั่นเป็นเหตุผลของพระอรหันต์ปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปจึงไม่อาจทราบได้ แต่ถึงแม้กระเบื้องจานจะไม่ได้กล่าวไว้ ก็ต้องอาศัยขนขวายหาด้วยวิธีอื่นซึ่งบุคคลสำคัญเหล่านี้ท่านมากด้วยบุญญาธิการ มักจะปกปิดและไม่เปิดเผยตัวเอง เช่นเดียวกับท่านมณขอมพิษณุระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านไม่ได้เปิดเผยให้ใครได้ทราบแต่ท่านมาบันทึกเรื่องราวของท่านไว้ในแผ่นกระเบื้องจานยอมรับว่าท่านคือท่านเมตไตรโพธิสัตว์และในอนาคตการภิกษุน้อยที่มีชื่อว่าธรรมวงศ์เวทีจะเป็นผู้ค้นพบและอ่านออกแต่ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปถามว่าในระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นมีคนทราบไหมว่าท่านคือผู้เมตไตรมาเกิดคำตอบก็คือมีไม่ว่าจะเป็นท่านพระโสณเถระท่านพระอุตรเถระ ท่านพระชานิยเถระท่านพระภูริยเถระท่านพระมุนิยเถระ เหล่านี้ล้วนเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาทั้งสิ้น ท่านทราบแต่จะพูดหรือไม่พูดนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นการที่จะทราบได้ว่าพระเจ้าตะวันอธิราชกลับชาติมาเกิดเป็นใครก็ต้องอาศัยปัจจัยดังกล่าวข้างต้นสองประการประการแรกก็ต้องอาศัยพระคุณเจ้าที่ทรงคุณวิเศษแต่ถ้าท่านเห็นว่าไม่ใช่หน้าที่ ท่านก็จะวางเฉยเสีย ส่วนประการที่สองก็ต้องอาศัยการที่ท่านยอมรับเองซึ่งประเด็นหลังนี้ก็เกิดขึ้นค่อนข้างยากแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อมีพระเถระท่านหนึ่งท่านได้เปิดเผยไว้เป็นข้อความไม่ยาวนักในบทความที่ท่านเขียนแต่เนื่องจากท่านเหล่านี้ปัจจุบันทั้งหมดท่านยังมีชีวิตอยู่ เพื่อไม่ให้เป็นการกระทบถึงท่านเหล่านั้นจึงจะไม่ขอกล่าวนาม หนังสือที่ท่านเขียนมีใจความตอนหนึ่งกล่าวว่า หลวงพ่อเจ้าคุณอ่ำได้ให้ลูกศิษย์ของท่านนำหนังสือเล่มนี้ทูลเกล้าถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าหากเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเองก็คงจะมิบังควรเป็นอย่างยิ่งแต่ผู้เขียนเชื่อในศักดิ์ศรีความเป็นพระของท่าน เชื่อที่หลวงพ่อวัดท่าซุงยืนยันว่าหลวงพ่ออ่ำเป็นช้างปาเลไลกะโพธิสัตว์ผู้เขียนขอเอาความเชื่อไว้แค่นี้ก็พอ ประการที่สองถามว่าหลวงพ่อวัดท่าซุงรู้เรื่องนี้มาก่อนหรือไม่คำตอบว่าท่านรู้มาก่อนแล้วโดยเฉพาะคุณ อดีตประธานศูนย์สงเคราะห์ซึ่งได้นำเรื่องจากกระเบื้องจานลงในหนังสือพระราชทานเพลิงศพของคุณพ่อท่าน เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พี่ ได้เล่าให้ผู้เขียนฟังว่าเคยกราบเรียนเรื่องนี้ถวายหลวงพ่อพร้อมกับถามหลวงพ่อว่า พระเจ้าตะวันอธิราชเป็นใครหลวงพ่อบอกว่าเป็นท่านเอง สำหรับส่วนที่ลึกลงไปในรายละเอียด ท่านที่เป็นสมาชิกของทางช่อง ก็สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปวิดีโอที่ทำขึ้นเพื่อสมาชิกเท่านั้น หลวงปู่อ่ำท่านเกิดเมื่อ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มรณภาพเมื่อ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งตรงกับวันอุโบสถขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนยี่สิริรวมอายุ เจ็ดสิบแปด ปี หกสิบสอง พรรษา ส่วนหลวงพ่อวัดท่าซุงท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และมรณภาพเมื่อ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สิริรวมอายุ เจ็ดสิบหก ปี ห้าสิบห้า พรรษา หลวงปู่อ่ำธรรมทัตโต อายุมากกว่าหลวงพ่อวัดท่าซุงสองปี แต่ทั้งสองท่านมรณภาพในปีเดียวกันโดยหลวงปู่อ่ำมรณภาพก่อนในช่วงต้นปีคือเดือนมกราคม ส่วนหลวงพ่อวัดท่าซุงมรณภาพในช่วงสิ้นเดือนตุลาคม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ